เอาอะไรครับ
โอเคครับพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับผม
今日のゲームについてどうですか？
アウェーですごく厳しい戦いじゃんと思ったんですけども、1点先制されて、追いついたまでは良かったんですけど、それをまたさらに追加点を取って勝ちにつなげることができなかったので、非常に残念です。
ก็ แน่นอนเกมเยือนมันเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วนะครับ พอเราเสียประตูแรกไปเนี่ยเราก็ นิ่งขึ้นนะครับ นิ่งขึ้นแล้วพอมา เราได้เกมได้บอลได้ มาตีเสมอ แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เราก็ไม่สามารถ ต่อเกมหรือว่าได้ประตูต่อเนื่องครับ มันก็เลยเป็นผลการแข่งขันที่ออกมา
จุดที่ยังต้องแก้ครับโดยเฉพาะเกมรับที่เสียประตูง่ายมากอันนี้มองยังไงบ้าง
あと守備の簡単にやられて改善しないといけないことどう思いますか？
簡単にやられたとは思ってないです。
ก็ไม่คิดว่าเสียง่ายนะครับ
はい。多分ラチャブリさんはカウンターのチームなので、それにね、少し、そういうところで守備の面が多かったですけども、そんなにすごく崩されたっていうことはないと思います。
ก็ไม่คิดว่าเราจะเสียหายแบบมันก็เสียจากเกมรับเสียหายมากจากเกมนี้ คือด้วยราชบุรีเป็นผู้เล่นเป็นทีมที่เล่น โต้กลับอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจากเกมที่วันนี้คิดว่าไม่ได้แบบมีการเสียหายจากลูกโต้กลับ ขนาดนั้น หรือว่าเสียหายจากประตูจากลูก โต้กลับเยอะขนาดนั้น
はい。あと、シーンを全部ね、見てないですけど、失点場面で、もしかしたら、オフサイドじゃなかったんじゃないかなとか、ハンドではないんじゃないかなっていうのがあるんで、まだ映像を見てないんで、はっきりは言えないんですけど、もし、何か、すごい大きな間違いがあるのであれば、レフェリーに対して意見は言いたいと思います。
ก็แน่นอนคือเรายังไม่ดูว่าลูกที่เราเสียประตูที่2ที่3เนี่ย มันเป็นลูกแฮนด์จริงหรือเปล่า แล้วเราที่เสียออฟไซด์เนี่ยมันออฟไซด์หรือเปล่าลูกที่เสียประตูทั้ง2 3เนี่ยคือจะขอกลับไปดูรายละเอียดอีกวิดีโออีกทีหนึ่งแต่ถ้ามันไม่เป็นธรรมกับเราหรือว่ามันการตัดสินที่ผิดพลาดของกรรมการเนี่ยเราก็จะอุทธรณ์ครับ
แต้มอะครับมันยังไม่ห่างจากโซนล่างเลยแล้วก็อันดับก็อยู่ใกล้ๆกัน อันนี้เขามองไงจริงๆอะชนะหนึ่งนัดมันก็จะขึ้นไปกลางตารางแล้วแต่ตอนนี้มันยังกลายเป็นเก็บแต้มไม่ได้
今ポイントちょっと下の方なんで、もし今日勝ったら上に上がる。今ちょっと下に来てなんで、みんな競争、ポイントがあんまり、もう金額がそんなに下がらない、ギャップとかその近いんで、下のチームと。その部分はどう思いますか？
กดดันขนาดไหน
毎試合3ポイントを取ろうと思って戦ってるので、そこは非常に1点取れなかったので残念です。
ก็เสียดายนะครับเราก็มองว่าทุกเกมเราต้องการ3แต้มทุกเกมแต่ทำไมเกมนี้เราไม่ได้มันก็เสียดายกับผลการแข่งขันที่มันเป็นอย่างนี้ครับ
เลข2มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าจะเสริมผู้เล่นต่างชาติไหมครับสำหรับบอร์ดบริหารของสมุทรปราการครับ
今上の人たちは後期になったら入れ替わりの選手とかなんか考えてますか？例えばスタッフたちは
はい。
สโมสรとか後期になったらメンバー入れ替わりとか考えてますか？
それは、
新しい選手とか
はい。
外国人選手を
まあ、それクラブ内のことなので、別に外には話さなくてもいいと思います。
ก็ยังไม่สามารถบอกได้มันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่และทางสโมสรนะเป็นเรื่องก็อยากจะไม่อยากสามารถเปิดเผยได้ในขณะนี้
โอเคครับขอบคุณมากครับ